สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้อมมีเคสอะไรมาเล่าสู่ให้พวกเราฟังบ้างคะ
วันนี้จะเป็นอย่างที่เคยแชร์ไปแล้วเมื่อครั้งก่อนเนาะเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องของไต
ค่ะ ค่ะ
แต่ทีนี้ คนที่มีปัญหาเรื่องของไตเนี่ยก็มีคนดูแล
อืม
วันนี้วันที่ช่วงนี้พี่ก็จะโพสต์เรื่องของแชร์เรื่องของตัวเจลสองสีนี้เนาะก็คือตัว EXO กับ MIN
อืมเอ็กโซกับมินค่ะ
โพสต์ไปเยอะนิดนึงก็ถูก คำถามกลับมาว่า มันคืออะไร
อืม
อ๋อแสดงว่ายังมีอีกเยอะมากมายที่ยังไม่รู้ สองตัวคือตัว EXO สีม่วงนะคะแล้วก็
ค่ะ
MIN สีแดงเนาะหลายคนจะรู้จักแค่อูมิกับฮาร์ด
ค่ะฮาร์ดอืม
เขาก็แปลกใจว่า ไอสองตัวนี้มันคืออะไรคุณป้อมก็ได้รับคำถามกลับมาทีนี้พอเรามาดูโอ้ทำให้เรานึกไปว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วคนที่เป็นไตเสื่อมนะคะก็คือระยะที่4กับที่5เนี่ยหรือ3ปลายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ป้อมจะไม่แนะนำ2ตัวนี้เนาะเพราะ2 ตัวเนี้ยก็คือจะมีส่วนผสมของผลไม้ค่อนข้างที่จะเยอะซึ่งจะไม่เหมาะสำหรับไตระยะ3ปลาย 4 5นะคะทีนี้เราลืมไปว่าคนที่เป็นไตเสื่อมเขามีคนที่ต้องดูแล
อืม ค่ะ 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 ดูแล
อย่างที่เราบอกว่าคนป่วยคนหนึ่งเนาะ คนทั้งบ้านป่วยหมดเลยอันนี้คือเรื่องจริงทีนี้วันนี้ที่เขาถามกลับมาเนี่ยจะเป็นระยะ5 2เคสเลย
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะถามมาว่า ตัวเพราะว่าตัวสรรพคุณของตัว พี่ฝากตัวนี้
เอกอ่ะค่ะค่ะ
สรรพคุณของตัว EXO เนี่ยโดดเด่นที่สุดเลยตอนนี้ก็คือเรื่องของช่วยเรื่องการนอนหลับ
เอ็กโซ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ดูแลคนป่วยเนี่ย
ค่ะ
จะหนักกว่าคนป่วยนะเพราะว่าจะต้องดูแลทั้งอาหารการกินเรื่องของความเครียดของคนป่วย
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ตัว EXO เนี่ยเขาก็เลยถามมาว่ามันช่วยเรื่องอะไรแต่แรกแล้วเขาสนใจเรื่องของการนอนหลับแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าพอคุยไปคุยมาสองเคสเนี่ยเหมือนกันเลยคือดูแลคนป่วยระยะที่5แล้วตัวเองก็ต้องทานยานอนหลับ
อืม
ซึ่งทานยานอนหลับเนี่ยกลายเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องปกติอ่ะ
อืม
พอดีเขาได้ยินเคสที่เราเล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่า
ค่ะ
ช่วยเรื่องของการนอนหลับ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยสั่งไปทาน
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแชร์ว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วที่ทานตัว EXO เนี่ย ก็หลับในซองแรกเลยเพราะฉะนั้นก็เก็บส่วนใหญ่จะเก็บสถิติมาเป็นแบบนี้นะ
อืม ค่ะ
ส่วน2เคสนี้เดี๋ยวครั้งหน้าจะมา เอาผลมาให้ดูว่า
อืม
หลับในซองแรกหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกนอกจากช่วยเรื่องของการนอนหลับแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวป้อมเองก็ทานอยู่
ค่ะ
มันจะโดดเด่นเรื่องของช่วยคลายเครียด
อืม
อันนี้ก็ลองแนะนำเนาะสำหรับคนที่ดูแลคนป่วยอยู่ก็มันก็มีเรื่องเครียดอะเนาะป้อมแนะนำว่าลองเอาตัว
ค่ะ ใช่ เอ็กโซ
EXO ไปทานเนาะทีนี้จะเป็นตัว
ค่ะ
ตัวนี้ตัว MIN นี่ก็หลายคนก็ยังไม่รู้จัก
ค่ะ ค่ะ
ตัว MIN เนี่ยจะเป็นเรื่องของวิตามินแร่ธาตุที่ครบ1 ซอง24ชนิดเลยเพราะฉะนั้นมันจะเหมาะสำหรับกลุ่มคนที่ก็พักผ่อนน้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราต้องทานวิตามินที่อาจจะรู้แต่ว่าเป็นเม็ดเป็นผงแบบนี้ทีนี้ใช่ทีนี้
อืม บางคน บางคนก็ทานอาหารไม่ครบ
จากที่เขาสั่งไปเนี่ยก็
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าตอบโจทย์เลยว่าเฮ้ยคุณป้อมแค่เด็ดแล้วดูดเองเหรอแล้วที่สำคัญคืออร่อยด้วยบางคนชอบรสอันนี้จะออกเปรี้ยวเปรี้ยวแต่ติดหวานนิดนึง
อื ม ค่ะ
วันนี้ก็เลยเอามาแนะนำว่า2ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งนะคะที่ช่วยสำหรับคนที่ดูแลคนป่วยอยู่นะแล้วก็
ค่ะ อืม
มีปัญหาเรื่องของสุขภาพตัวเองก็แย่
อืม
เพราะนั้นป้อมก็มาแนะนำ2ตัวนี้นะคะยังไงก็สอบถามมาได้นะคะหรือว่าสอบถามคนที่คุณรู้จักก็ได้นะคะอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะ ได้นะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.